สาวลาวทนบ่ไหวนะคะพี่น้องคะหลังจากเจอพฤติกรรมของชาวเขมรเนี่ยบ่อยซะเหลือเกินนะคะ ขอเล่าบ้างเถอะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่น้องคะว่าเป็นหยัง ชาวเขมรเนี่ยถึงมักมีอคติ ชาวกัมพูชานะทุกคน บางคนก็ถึงขั้นหนักหน่วงนะมีอคติกับคนไทยมากหลงคิดว่าตัวเองเนี่ย อ่ะเป็นต้นแบบซะทุกอย่างพี่น้องเอ๋ยและก็ยังหลงเข้าใจผิดอีกต่างหากว่าคนไทยเนี่ยเจริญได้เพราะว่าก๊อปปี้ชาวเขมรมาทุกสิ่งทุกอย่างเลยโอ้โห จริงๆนะทุกคนเห็นแล้ว สะเทือนใจจริงๆกับมีความคิดแบบนี้นะเออ ก่อนที่จะไปฟังนะคะแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าพี่พี เอฟ ซี ทางต่างประเทศเลยจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะน้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกท่านค่ะอ่ะ แพรวาจะเล่าให้ฟังนะคะ ในที่เคยรู้มาแล้วก็เคยไปนะสถานที่ที่ เป็นชายแดนที่เขมรติดกับไทยนะทุกคนแพรวาบอกเลยนะคนไทยนี่คือใจดีมากเลยนะกับชาวเขมรเนี่ยไม่ว่าจะ ใครก็แล้วแต่เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้กันเนี่ย ดูสิ คนไทยน้อยคนมากที่จะมาค้าขายคนไทยขอโทษค่ะพูดผิดเนาะ คนไทยน้อยคนมากที่จะไปค้าขายใน ชายแดนเพื่อนบ้าน ลาว กัมพูชา พม่า นะที่ติดกันกับไทยคือติดกันมากแหละ เออ โดยเฉพาะนะลาวกับกัมพูชาเนาะแพรวาเคยไปแต่พม่าแพรวาไม่เคยไปแต่เชื่อว่าชายแดนติดกันแน่นอนทุกคนค่ะบางคนบ่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลหรือว่าข้ามเรือพี่น้อง เพิ่นก็ยังสามารถไปมาหาสู่กันได้ง่ายแม่นบ่แต่ทุกคนเชื่อไหมคะการค้าขาย คนไทยน้อยมากเลยที่จะเอาของไปขาย ใน ประเทศที่แพรวากล่าวถึงมานี่เนาะประเทศเพื่อนบ้านนะ ลาวกัมพูชา อ่า และก็พม่าพี่น้องหน่อยเลยนะแทบจะหายากเลย ตรงกันข้าม คือ ยกตัวอย่างคือยังไงเนาะอย่างเช่นพ่อแพรวาข้ามไปฝั่งลาวเนี่ย เวลาจะมีตาอาทางฝั่งลาวเนาะก็สิมีแทบจะบ่มีเลยคนไทยไปขาย อีหยังนะทุกคนขายสิ่งขายของอีหยังบ่มีเลยนะเท่าที่เห็นนะ แต่พอเราข้ามมาฝั่งไทยปั๊บจะเห็นเลยอ่ะเพิ่นสิมีตลาดนัดเนาะสองฝั่งลาวไทยคนลาวนี่รอที่จะเอาของมาขายอยู่ตลาดนัดฝั่งไทยนี่คือหลายขนาดอันนี้คือเห็นได้ชัดเจนนะ และอ่ะอันนี้คือลาวเนาะที่แพรวาเห็นและสองคือที่แพรวาเห็นก็คือประเทศอ่ะกัมพูชาที่ติดกันกับไทยนะคะก็คือสระแก้วพี่น้องคะที่ครั้งครั้งก่อนเนาะก่อนที่จะเฮ็ดบัตร เอ็ม โอ ยู ได้แพรวาก็ต้องไปอ่ารายงานตัวพี่น้องค่ะ และพอแพรวาข้ามไปนะ จะแตกต่างเลยเด้จะบ่มีคนไทยไปขายของเลยแม้แต่คนเดียวพี่น้องค่ะบ่มีเลยมีแต่คนไทยเพิ่นพากันไปเที่ยวต่อแถวเลยก็จะมีโซนบอกเลยว่าอันนี้คือคนไทยนะคะพี่น้องสามารถเข้าไปได้เลยเนาะอ่าคนลาวก็ มาอีกฝั่งหนึ่งก็คือหลายหลายมากๆคือคิดเบิ่งว่ารถบัสหันประมาณ โอ้โห เจ็ดสิบและรถตู้นี่ก็หลายประมาณเป็นร้อยอันนี้คือเรื่องจริงนะพี่น้องมันเป็นครั้งแรกที่แพรวาได้เห็นว่าโอ้พระเจ้าจอร์จนายยอดมาก <laughs> ต้องอุทานคำนี้เลย คนลาวหลายแท้หลายว่าพี่น้องเอ้ยหลายอหลีอหลอนะ หลายจนแพรวาคิดว่ามันโอ้โห ถ้าหากว่าคนลาวเราเนี่ยกลับไปประเทศลาวเนี่ยแล้วไปทำงานในลาวเนี่ยแพรวาเชื่อเลยว่าลาวก็อาจจะเจริญอยู่นะ พี่น้องคะ การไปการมาอาจจะสะดวกสบายแน่และเศรษฐกิจก็อาจจะดีขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงนะเพราะว่าคนลาวเยอะมากทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าพี่ พี เอฟ ซี แบบ เคยได้ดูไหมคลิปที่แพรวาเคยไปเนาะแล้วก็ไปเจอสถานการณ์แบบโอ้โหคือกัมพูชานี่เขาไม่มีน้ำใจนะทุกคนค่ะ คือเขาต้องการที่จะเอาอย่างเดียวในสิ่งที่เขาต้องการอะ บางอันนี้คือแพรวาก็ไม่ได้บอกว่าบางคนนะแพรวาจะพูดในแค่คนที่แพรวาเจอ คือคิดดูว่าคนลาวเนี่ยต่อแถวกันเยอะมาก และมันเป็นช่องทางเล็กๆอ่ะ เพื่อที่จะเดินขึ้นไปตึกเพื่อที่จะไป ปั๊ม บัตร แล้วเราก็ต้องวนกลับมาข้ามมาฝั่งไทยเออ แล้วล้อของเขานะเขารถล้อเข็นน่ะมันยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดนะ ทั้งที่คนไทยเขาก็บอกแล้วบัง ไม่รู้ว่าทำไมถึงเขาเรียกบังนะทุกคนเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะดำหรือเปล่านะขอโทษนะแพรวาไม่ได้เหยียดผิวนะแต่เขาคนไทยเรียกว่าบังอย่าพึ่ง รอก่อนสิเห็นไหมมันเข้าไม่ได้แล้วล้อรถเข็นน่ะ ดันเข้าไปเลยทุกคนเหยียบขาใครไม่สนแล้วบังเอิญเนาะขอโทษค่ะ อันนี้คือไม่ได้อวดเราก็ดันเป็นคนที่มีหน้าอกเนาะ <laughs> ทุกคนค่ะ แล้วที่มันแคบอะแล้วล้อมันมาดันตรงนี้มันคือเจ็บมากแล้ว แล้วความสูงอะแล้วมันก็เหยียบข้างล่างแล้วน้องที่เข้าไปด้วยก็ดันเออก็มีเหมือนกันคือมันเจ็บมากแล้วมันจุกมากคือแบบโมโหสุดๆเลยแพรวานะ ไม่สนใจเลย ใช้แรงทั้งแรงมือแรงเท้านะ อันนี้แพรวาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าเขาทำเราก่อนนะเออเราจะไปยอมได้ยังไงเนาะก็รู้อยู่แล้วว่าที่มันแคบอะ เราก็ใช้ทั้งสองขาและก็สองแขน ดันออกไปเลยค่ะพี่น้องค่ะไม่ยอมค่ะ และทั้งร้องเลยนะโอ้ยมันเจ็บเจ็บเจ็บ เข้าใจคำว่าคนมันเจ็บไหมทุกคนเนาะแต่เขา ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเขาทำยังไง เขาก็ไม่ยอมนะเขาก็ดันทุลังไปจนได้อะ จนกระทั่งคนลาวหลายๆคนนะคือช่วยกันแต่แพรวาไม่เข้าใจนะอันนี้คือไม่ได้ว่าคนลาวด้วยกันนะเขาจะไม่มีความแบบว่าอ่า สามัคคีกันในการช่วยเหลือนะ อันนี้คือเขาจะแบบ เป็นเพราะเขากลัวหรือว่าเขางงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยคือเขาจะรีบตื่นตระหนกเลยนะเหมือนเขาจะตื่นตัวเลยถ้าหากว่ามีคนที่มาด้วยกันแบบรู้สึกไม่โอเคอะไรประมาณเนี้ยเออนะคะพี่น้องซึ่งแตกต่างกันเนาะอันนี้พี่ว่ากับโอ้โหกันนะ เนาะนั่นแหละค่ะคือแล้วสิ่งสำคัญคือคนไทยใจดีมากจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอยู่ที่ฝั่งไทยแท้ๆแต่แม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวขายไข่ อ่าไข่อะไรนะที่เขาชอบกินอ่ะไข่ลูกเออไข่ลูกนะคะทุกคนแล้วก็ขายอะไรทุกอย่างขายสารพัดอย่างคือข้ามมาทางฝั่งไทยเนี่ยของกินจะอุดมสมบูรณ์มากๆไม่ว่าจะอยู่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะชายแดนไหนก็แล้วแต่นะทุกคนแพรวาเชื่อเลยว่าข้ามมาฝั่งไทยคือของกินอุดมสมบูรณ์มากๆแต่พอข้ามไปกัมพูชานะทุกคนต้องขอโทษขออภัยไม่ได้ตั้งใจบูลลี่ เหตุการณ์ที่แพรวาเห็น คือพอข้ามไปปุ๊บ เราจะเห็นแต่ความว่างเปล่าแล้วก็จะไม่เห็นมีการร้านค้าขายโน่นนี่นั่นขายของกินเลยไม่มีเลยนะ มีแต่ที่เดียวคือร้านขายบุหรี่แล้วก็ ขายน้ำแล้วก็ขาย บัตร นะถ้าถ้าหากว่าจำไม่ผิดนะทุกคนถ้าจำผิดต้องขอโทษขออภัยแต่แพรวาคิดว่าแพรจำแพรวาจำไม่ผิดแน่นอนเพราะว่าแพรวาก็ไปหลายครั้งอยู่ไปประมาณสองครั้งและคือไปมันทรมานมากนะทุกคนมันทรมานมากคือคนเยอะมากและมันเป็นอะไรที่แออัดคือคนเยอะมากๆเลยนะแล้วแพรวาบอกเลยว่า คือแพรวาบอกเลยโอ้โหต่อให้แพรวาทำบัตร เอ็ม โอ ยู ราคา สองสามหมื่นแพรวาก็ทำ ทุกคนค่ะเพราะว่าแพรวาไม่ชอบที่จะต้องไปเจอคนเยอะๆแออัดแบบนั้นไม่การไม่ชอบการแย่งชิงไม่ชอบการ แออัดที่แบบโอ้โห เป็นบวกกับคนเราที่เป็นคนที่แบบว่าอ่าชอบเมารถไงแล้วทีนี้เราต้องนั่งรถตอนกลางคืนเนาะแล้วก็เวลาที่นั่งรถคือมันหลับไม่ได้เลยมันไม่สามารถที่จะนอนได้เลยนะทุกคนคิดดูว่าเรานั่งรถตู้แล้วเราก็นั่งแบบอือหือ เข้าใจความรู้สึกเลยนะพี่น้องค่ะและทีนี้บวกกับเฮาต้องกินยาแก้เมารถพี่น้องค่ะกินยาแก้แพ้พอเรากินแล้วเราก็ต้องแบบง่วงนอนตลอดพอเราไปแล้วเราก็ไปถึงโน่นก็ประมาณตีตีห้าหรือว่าหกโมงเราก็ต้องรอ ทำการแปดโมงแล้วทีนี้กว่าเราจะทำเสร็จเราวนกลับมาอีกแล้วเราก็ วน กลับมากว่าที่เราจะมาถึงห้อง คิดง่ายๆคือเราไปตอนเที่ยงคืนแล้วเราต้องกลับมาถึงห้องอีกวันถัดไปก็คือประมาณ อ่ะหกโมงหรือหกโมงเย็นหรือ สามอ่ะหรือประมาณขั้นต่ำประมาณสี่โมงทุกคนไวสุดประมาณสี่โมงคิดดู ทั้งที่เราก็โอ้โหไม่ไหวมันแย่มากถึงได้ฝากไว้นะคะสำหรับแรงงานต่างด้าวเนาะที่อยากจะมาทำงานในไทยทุกคนค่ะเรายอมจ่ายทำ เอ็ม โอ ยู ดีกว่าสำหรับแพรวานะแพรวาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบแบบนั้นแพรวาเป็นคนที่ชอบแบบ จ่ายเยอะๆแล้วมันคุ้มแล้วเราไม่ต้องเสียเวลาแล้วเราประหยัด ทำยังไงก็ได้ขอแค่ให้มันถูกต้องถ้าเราอยากจะทำงานจริงๆนะ ขนาด อันนี้คือเรื่องจริงทุกคนมันดีต่อเราการที่เราต้องไปทุกเดือนทุกเดือนหรือว่า ยังไงอะคือมันอันตรายมากนะมันมีความเสี่ยงเยอะ เราไม่รู้เลยชีวิตเหมือนอยู่แขวนอยู่บนเส้นด้ายแล้วแพรวาก็ดันพลาดด้วยนะแพรวาลืมนะลืมไปรายงานตัวครั้งหนึ่ง แพรวาต้องเสียเงินไป ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย กับน้องสมศรีครั้งนั้นทุกคนเพราะว่าเราลืมไปรายงานตัวตามที่กำหนดแต่ทีนี้เราไม่สามารถที่จะทิ้งพาสปอร์ตเราได้เพราะว่าพาสปอร์ตของแพรวาแพรวาทำมานานมากแล้วมันอยู่ได้สิบ อยู่ได้สิบกว่าปีพาสปอร์ตนะทุกคนแต่ทีเนี้ยคือ เราก็ไม่ได้เคยไปปั๊มทุกเดือนทุกเดือนเนาะมันก็ยังเหลืออยู่แต่เพราะว่าเราจะทำเป็นบัตร เอ็ม โอ ยู เป็นบัตรทำงานไปเลยเราก็เลยไม่ได้ทำการอะไร แต่พอเราไปปั๊มแล้วเรารู้สึกแบบโอ้โหมันมันแย่มากเลยเพราะว่าเราต้องกลับไปบ้านในช่วงนั้นและเราก็ต้องรอให้บัตร ของเราอะทำงานก่อนในระหว่างที่เรารอเราก็ต้องแบบว่า ต้องไปรายงานตัวครบกำหนดที่เจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยให้ทางตมเขาแจ้งมานะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือการที่อยากมาอยู่ไทยนะคะต้องทำถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะและสิ่งสำคัญที่สุดถ้าคุณทำถูกต้องตามกฎหมายคนไทยใจดีทุกอย่างใจดีชัวร์ให้สวัสดิการของคุณครบเบิดพี่น้องค่ะเนาะโดยเฉพาะอย่างเช่นที่พี่ว่าเว้าไปนะคะเรื่องการค้าขายทั้งชายแดนชายอะไรเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเจนพี่น้องค่ะว่า มีแต่คน เพื่อนบ้านไทยมาขายของอยู่ในฝั่งไทยนะคะ คนไทยแทบจะบ่มีเลยที่จะต้องไปขายของอยู่ทาง เพื่อนบ้านนะคะพี่น้องค่ะโอเคค่ะคลิปนี้ก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจากผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า